สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนมกราคม 2569 สวัสดีปีใหม่นะครับกับรอบนี้ต้องบอกว่า ในคลิปเดือนมกราคมเนี่ยซอจะพูดทั้งในเรื่องของเหตุการณ์ที่จะเกิดในเดือนมกราคมและจะพูดภาพใหญ่ของปี 69 ให้กับชาวราศีเมถุนได้มีกำลังใจและอิ่มเอิบใจ ไปกับดวงดาวที่เป็นคุณกับชาวราศี เมถุนทุกท่าน แล้วบอกได้เลยนะครับปี 69 นี้เป็นปีที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยต้องบอกเลยนะว่า12ราศี ไม่มีใครสู้คุณได้ ไม่ว่าคุณจะมีอาทิตย์อยู่ที่เรือนเมถุน ไม่ว่าคุณจะมีลัคนาอยู่ที่เรือนเมถุนและถ้าใครมีทั้งลัคนาและอาทิตย์อยู่ที่เรือนเมถุนบอกได้เลยนะฮะเลิศเลอ perfect แล้วก็ไม่ใช่ perfect ธรรมดาแบบ เวอร์วังอลังการงานสร้าง นะครับก็คงต้องมาเปิดหัวในเรื่องของช่วงต้นนะครับที่จะพูดถึงในเรื่องของปี 69 ก่อน ดาวพฤหัสเหยียบเรือนนะฮะและรอบนี้เหยียบเรือนของจริง ถึงจะมีการเดินวิกลคติถอยหลังเข้ามาในเรือนเมถุน อย่างไรก็ตามต้องบอกเลยว่าดาวพฤหัสนั้นมีกำลังในชะตา บางหมอดูบางตำราก็กล่าวอ้างไว้ว่า มีกำลังเป็นปะ มันไม่โดดเด่นนะครับแต่ซอต้องบอกอย่างนี้นิดนึงว่าด้วยดวงดาวของมันเนี่ยมันมีกำลังเป็นอุจจาวิราชด้วยเช่นกันฉะนั้นในความเป็นอุจจาวิราชก็จะส่งผลดีให้กับชาวราศีเมถุน อย่างเวอร์วังอลังการ ต่อให้ดาวพฤหัสไม่มีกำลังอะไรเลยนะซอต้องบอกงี้นิดหนึ่งในความเข้าใจส่วนตัวของซอนะฮะต่อให้มันไม่มีกำลังอะไรเลยนะฮะแค่มันเหยียบเรือน มันก็นำสิ่งดีมาให้กับ ราศีนั้นๆละ และรอบนี้มันเหยียบเรือนตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคมของปี 68 ยาวนานไปจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมของปี 69 เอาไหนบอกว่าทั้งปีฟังดีๆครับหลังจากนั้นดาวพฤหัสก็จะเดินโคจรนำหน้าแก่ชะตาตนเข้าสู่เรือนการเงินแก่ชะตาแล้วในช่วงเดือนพฤศจิกาและธันวาของปลายปี ดาวพฤหัสก็จะเข้าไปอยู่ในองศาที่เป็นคุณกับดวงชะตาอยู่อีกถึงจะลดน้อยถอยลงอย่างไรก็ตาม ก็ยังเป็นคุณแก่ชะตากับชาวราศีเมถุนในทุกมิติ คุณจะถามหาอะไรฮะชื่อเสียงความสำเร็จการศึกษา หรือหน้าที่การงาน ความเจริญก้าวหน้า เงินทอง นะฮะบอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะถามสิ่งใดคุณได้สิ่งนั้น โดยเฉพาะในช่วงต้นปีนะครับว่าตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงวันที่30 พฤษภาคม ดวงดาวนั้นนะครับจะให้คุณในเรื่องของคนในครอบครัวด้วยไม่ใช่ให้คุณแค่กับชาวราศีเมถุนเท่านั้นนะครับมันยังให้คุณกับคนในครอบครัวของชาวราศีเมถุนด้วยถามหาการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่บุพการีถามหาความสำเร็จความเดือดร้อนใดๆที่เกิดขึ้นกับคนร่วมสายโลหิต บอกได้เลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นผลดี เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็จะมีโอกาสเจอหมอ นะครับญาติผู้ใหญ่นะครับหรือพ่อแม่พี่น้องนะครับ สุขภาพไม่ดีอยู่ก็มีโอกาสที่จะเจอหมอที่เก่งมีการปรับรักษาการปรับยาการปรับการรักษาพยาบาลหรือแม้แต่การทำตัวส่งไปโรงพยาบาลศูนย์ต่างๆก็จะเป็นผลดีแต่ซอต้องบอกงี้นิดนึงนะครับว่าซอไม่เห็นพื้นชะตาของเพื่อนๆที่เป็นชาวราศีเมถุน นะฉะนั้นซอพูดได้แค่นี้มันไม่สามารถกล่าวอ้างได้ว่าเฮ้ยพ่อแม่ที่ฉันเจ็บป่วยอยู่เนี่ยโทษทีนะฮะจะเสียหรือไม่เสีย จะรอดหรือไม่รอดแต่สิ่งที่ซอตอบได้ก็คือจะได้รับคำทำนายที่ดีว่าพบแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ และการปรับยาหรือการทำตัวส่งไปโรงพยาบาลศูนย์ต่างๆจะเป็นผลดีกับดวงชะตาฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะรู้สุขภาพตัวเองความสำเร็จตัวเองนะครับหรือแม้แต่คนในครอบครัวจะเป็นอย่างไร สามารถทักทายเข้ามาได้ครับมีค่าครูแล้วปีนี้เป็นปีที่แบบ จริงๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะก็อยากให้คุยกันนะครับอยากจะให้คุยกันจริงๆแล้วทีเนี้ย ในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีเมถุนนะครับก็จะเป็นผลดีจะเจ็บป่วยมายังไงก็ช่างในปี68ที่ผ่านมาหรือมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันไม่ได้ลุล่วงมันไม่ได้ผ่านพ้นและไม่ได้สำลิดอย่างที่ต้องการอย่างที่หมอดูคนอื่นเขากล่าวอ้างหรือแม้แต่ในคลิปซ้อกล่าวอ้างว่าเมถุนดีนักดีหนาบอกได้เลยฮะปีนี้ใจเย็นๆใจร่มๆรอบนี้ของจริงนะฉะนั้นชาวราศีเมถุนทุกท่าน ท่านใดที่อยู่ในวัยการเรียนการศึกษา ลูกๆหลานๆท่านใดที่กำลังจะเข้ารั้วมหาลัยนะครับโดยเฉพาะในช่วงต้นปีนะฮะเป็นการสอบสนามใหญ่บางที่ก็อาจจะเป็นสอบสนามตรง ก็หมดช่วงของ portfolio แล้วนะฮะก็จะเป็นการสอบเข้ามหาลัยฉะนั้นลูกๆหลานๆท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงอยากจะถามว่าเรียนคณะอะไรดีไปในเส้นทางไหนดีทักทายเข้ามาได้หรือคุณพ่อคุณแม่ที่ห่วงใยลูกหลานที่เป็นชาวราศีเมถุนนะฮะลูกหลานเราเป็นชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนอยากจะรู้ว่าเขาจะเรียนและเขาจะจบคณะอะไรดีนะฉะนั้นต้องบอกว่า ลูกๆหลานๆทั้งหลายนะครับในช่วงต้นปีอย่างเงี้ยสอบตรงหรือสอบเข้าสนามใหญ่ ก็มีโอกาสที่จะได้คณะที่ถูกอกถูกใจมหาลัยที่ถูกอกถูกใจนะครับนะก็อาจจะมีความสุขสมหวังจะมากจะน้อยซอบอกแล้วนะฮะซอไม่เห็นพื้นชะตาแต่กำเนิดของแต่ละคนซอตอบไม่ได้ว่าเฮ้ยไอ้คำว่าสมปรารถนาเนี่ยมันจะต้องสมปรารถนาแบบเอ้ยฉันอยากได้หมอแล้วฉันได้หมอเหรอหรือว่าเฮ้ยฉันอาจจะได้แค่บัญชีอะไรเงี้ยซอตอบไม่ได้ขนาดนั้นแต่ โอกาสที่จะติดโอกาสที่จะเดินเข้ารั้วมหาลัยอย่างผ่าเผยอย่างมีความสุขมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนมากทีเดียวฉะนั้นก็ยินดีกับลูกๆหลานๆนะครับท่านใดที่กำลังจะเดินเข้ารั้วมหาลัย นะส่วนที่ท่านใดที่ยังอยู่ในวัยการเรียนการศึกษาไม่ว่าอยู่ในระดับชั้นไหนก็ตาม ก็จะมีเหตุและมีผลที่จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีความเติบโตมีความก้าวหน้า นะครับในเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือถ้าจะพูดแบบภาษาบ้านๆก็คือ สมองมันเปิด IQ มันได้นะครับอ่านอะไรก็เข้าใจครูสอนอะไรหน้าคลาสนะฮะก็ทำความเข้าใจกับตำรับตำราได้ดี ก็เลยจะเป็นผลดีหรือแม้แต่ลูกๆหลานๆท่านใดนะครับที่สนใจในเรื่องของกิจกรรมอยากจะ present นู่น present นี่อยากจะเข้ากิจกรรมของมหาลัยกิจกรรมโรงเรียนเช่นเป็นนักกีฬาหรือเป็นดรัมเมเยอร์หรือเล่นอะไรก็ตามนะครับก็จะเป็นผลดีกับลูกๆหลานๆทุกท่านด้วย ทุกระดับชั้นนะต้องบอกงี้ทุกระดับชั้น ฉะนั้นไม่ว่าการเรียนการศึกษาหรือกิจกรรมภายในรั้วโรงเรียนรั้วมหาลัยก็จะเป็นผลดีกับลูกๆหลานๆส่วนเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ในวัยทำงานก็บอกได้เลยนะฮะปี69นี้ถ้าคุณไม่สำเร็จบอกได้เลยว่าแปลกมากๆไม่ว่าดวงดาวนั้นจะมีดาวแย่ๆเข้าไปรับแค่ไหนก็ตามนะฮะแต่ถ้ามีดาวดีเข้าไปรับนะฮะโดยส่วนมากก็คืออาทิตย์ละนะครับก็ชาวราศีเมถุนก็มีอาทิตย์เข้าไปรับละอาทิตย์กับพฤหัสมันเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ และเป็นดาวแห่งความเจิดจรัส ฉะนั้นเมื่อพฤหัสเจออาทิตย์เมื่อไหร่ อาทิตย์คือความทะเยอทะยาน อาทิตย์คือความ ใฝ่ได้ใฝ่ดี ฉะนั้น ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีอาทิตย์มีกำลังเป็นราชาโชคเป็นทุนเดิม และพฤหัสนั้นมีกำลังเป็นอุจจาวิราช ฉะนั้นดาวสองดวงนี้เมื่อเข้ามาเจอกันเมื่อไหร่ จะส่งคุณให้กับชาวราศี นั้นๆได้มากฉะนั้นชาวราศีเมถุนมีทุนเดิมที่อาทิตย์เป็น ราชาโชคอยู่แล้ว ฉะนั้นชาวราศีเมถุนจึงได้อเนกอนันต์และเลิศเลอ perfect แต่เสียดายนะฮะว่ามันเหยียบเรือนอยู่แค่ถึงวันที่30พฤษภาคมนะเสียดายตรงนี้นิดหนึ่งนะฉะนั้นหลังจากนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็จะดีแบบโดยทั่วไปฉะนั้นมันก็หยุดมันก็หมดในช่วงของการเข้ารั้วมหาลัยละแม้แต่ลูกๆหลานๆที่กำลังจะย้ายโรงเรียนจะเข้าเรียนต่อม.ต้นม.ปลายนะฮะก็เป็นช่วง มีนาเมษาพอดีไหมที่ต้อง สอบแข่งขันเข้าโรงเรียนดังๆก็ยังเป็นผลดีอยู่ดี นะฮะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะฉะนั้นใครที่อยู่ในวัยการทำงาน ก็เป็นเหตุและเป็นผลโดยเฉพาะใครที่ทำงานในเชิงการตลาด บัญชี เอกสารการสื่อสาร ซึ่งคำว่าการสื่อสารถ้าเป็นสมัยรุ่นซ้อนเนี่ยเขาก็จะนึกถึงนิเทศ นะฮะพวกวารสารศาสตร์นะพวกนี้นะครับแต่ทีนี้มันตีถึงพวกมนุษย์อิงพวกอะไรได้ด้วยนะในทางหลักโหราศาสตร์แล้วในตรงส่วนนี้นะครับมันก็เลยตีความหมายกว้างไปอีกว่าเฮ้ยถ้าเป็นโลกโซเชียลล่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของอินเทอร์เน็ตล่ะ ก็ยังได้อยู่หรือในเรื่องของโทรคมนาคมทุกรูปแบบ ต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะถ้าเป็นสมัยรุ่นแต่ก่อนรุ่นซ้อเรียนหนังสือก็คือการเขียนจดหมายใครที่ทำงานไปรษณีย์ใครที่ทำงานบัญชีใครที่ทำงานอะไรพวกนี้ก็จะมีความโดดเด่นฉะนั้นในตรงส่วนนี้ซ้อบอกเลยว่าคนที่ทำงานด้านการสื่อสาร ฝ่ายบุคคลนะครับหรือแม้แต่ คนที่ทำงานด้านการตลาด นะฮะบอกได้เลยว่าโดดเด่นนะครับนี่คือมนุษย์เงินเดือนนะส่วนพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจที่ทำงานนะครับก็จะได้ผลตอบแทนในเรื่องของค่าการตลาด ค้าขายดีขึ้นนะครับหรือมีความสำเร็จในเรื่องของการค้าการขายที่บอกได้เลยว่า ยากที่ราศีอื่นจะมาสู้เมถุน นะฮะฟังอย่างนี้แล้วก็ชื่นอกชื่นใจเนาะซ้อไม่ได้อวยนะฮะนี่คือหลักโหราจริงๆว่าอาทิตย์นั้นมีกำลังเป็นราชาโชคอยู่แล้วมีพฤหัสมีกำลังเป็นอุจจาวิราชเข้ามาอีกซ้อไม่มองความเป็นปะนะถ้าหมอดูท่านใดจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นปะนะครับซ้อก็ต้องบอกว่าซ้อออกตัวก่อนว่าซ้อไม่ได้มองความเป็นปะไม่ใช่ไม่เห็นนะฮะศึกษามาเหมือนกันในเรื่องของโหราศาสตร์แต่ไม่ได้ให้น้ำหนักในเรื่องของความเป็นปะแล้วก็อย่างที่ซ้อบอกอะพฤหัสเหยียบเรือนไหนก็ช่าง มันก็ให้คุณหมด นะฮะฉะนั้นก็ยินดีกับเมถุนด้วยนะครับส่วนใครที่จะคาดหวัง ในความเติบโตในความสำเร็จนะบอกได้เลยว่า คุณได้ตามนั้นเลยโดยเฉพาะต้นปีนะต้องบอกงี้โดยเฉพาะต้นปีเอาแล้วหลังวันที่30พฤษภาคมมันเหยียบเรือนการเงิน มันก็ต้องได้เงินได้ทองตามนั้นอีกเหมือนกันครับก็หมายว่าหลังวันที่30พฤษภาคมนะฮะ จนถึง ช่วงต้นเดือนพฤศจิกาซ้อจำวันที่ไม่ได้ต้องขอโทษที จะมีเหตุและมีผล ที่ดีกับชาวราศีเมถุนในเรื่องของการโปรโมทงานโปรโมทเงินฉะนั้น บอกได้คำเดียวนะฮะนี่คือสิ่งที่ดีไปฟังด้าน dark ก่อนไหม นะฮะไปฟังด้าน dark ก่อนไหมก็คงต้องบอกว่าดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพของชาวราศีเมถุนนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ซ้อแอบกังวลใจตลอดทั้งปี ต้องบอกงี้นะฮะตลอดทั้งปีแต่ช่วงที่ดูจะหนักหน่วงก็คงเป็นในช่วงของ ต้นปีนะครับตั้งแต่เดือนมกราจนถึงวันที่30พฤษภาคม บอกได้เลยนะฮะด้านสุขภาพมาจากอะไรมาจากโรคประจำตัวมาจากการโหมงานหนักนะครับฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงนะฮะ คุณทำงานคุณเหนื่อยคุณป่วยแต่สิ่งที่จะตอบแทนคุณในช่วงกลางปีมันอเนกอนันต์จริงๆนะฉะนั้นคุณยอมเหน็ดยอมเหนื่อยเถอะครับเหมือนกับลูกๆหลานๆเนาะมาอ่านหนังสือที่ต้องเตรียมตัวสอบนะฮะเข้าม.ต้นเข้าม.ปลายโรงเรียนดังๆหรือเข้ารั้วมหาลัยสอบตรงสอบคัดสนามใหญ่ โอ้บอกได้เลยนะฮะไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยจ้านะบอกได้เลยนะครับได้นอนตอนไหนก่อนเนาะนะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยทำงานอยู่ในวัยการเรียนคุณก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยมากมายมหาศาลตลอดครึ่งปีแรกจนถึงวันที่30พฤษภาคมแต่ผลตอบแทนที่จะเป็นอเนกอนันต์ให้กับชาวราศีเมถุน หลังจากนั้นนะครับก็อเนกอนันต์ด้วยเช่นกัน นะฮะรวมไปถึงนะครับใครที่กำลังจะมองในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงาน ซอบอกเลยนะฮะใจเย็นๆใจร่มๆคุณสามารถค่อยๆตัดสินใจได้ตลอดทั้งปี นะถ้าต้นปีนะฮะไตรมาส1ไตรมาส2โอ้ยงานที่ไปยื่นใบสมัครเขาไม่เรียกตัวหรือเรียกตัวไปแล้วคุยเรื่องราคาค่าตัวไม่ลงตัวนะครับไม่ต้องตกใจนะ ในช่วงกลางปีเป็นต้นไปก็จะมีเหตุและมีผลนะครับที่ดีเพราะว่าซอบอกแล้วมันจะมีโอกาสโปรโมทงานโปรโมทเงินแต่ซอ ตอบได้คำเดียวว่าถ้าทาง dark side เนี่ยซอหนึ่งนะซอห่วงด้านสุขภาพ สอง ไม่ต้องถามว่างานจะสบายไหมไม่มีครับ บอกได้เลยนะฮะชาวราศีเมถุนนะครับไม่มีคำว่าสบายครับเฮ้ยพฤหัสเหยียบเรือนนะ จริงครับไม่มีคำว่าสบาย นะฮะมีแต่หนักกับหนักมากจริงๆนะฮะมันมีแต่ถมถมไปหน้าฉะนั้นนี่คือด้าน dark side จริงๆนะฮะฉะนั้นใครที่โหมงานหนักใครที่ต้องทำงานต้องเคลียร์งานนะครับหรือใครที่ต้องอ่านตำรับตำราจนดึกจนดื่น ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี นะครับอย่าล้มหมอนนอนเสื่อซะนะฮะนะก็อาจจะเป็นห่วงในจุดนี้นี่คือดาวปีแล้วดาวดวงหนึ่งนะครับเจิดจรัสมาตั้งแต่ปี68แล้ว แต่ด้วยอานิสงส์บางประการนะครับบางคนก็ได้ไปแล้วบางคนยังไม่ได้ นะคือดาวแห่งความสำเร็จดาวแห่ง position นะครับหลายๆคนแบบ เฮ้ยหวังความก้าวหน้าหวังความสำเร็จอะไรเงี้ยปีนี้แหละครับที่คุณจะได้และได้อย่างแท้จริงด้วย นะฮะแต่ timing นั้นมันจะอยู่แค่ถึงวัน ช่วงถึงเดือนตุลาคม ที่โดดเด่นนะความสำเร็จและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะอยู่แค่ถึงเดือนตุลาคม ฉะนั้นไม่เป็นไรฮะต่อให้ไม่ทั้งปีก็เกือบทั้งปีอะนะฉะนั้น คุณจะได้รับความยอมรับได้ชื่อเสียงได้ความสำเร็จแล้วใครที่มองไปในเรื่องของเมืองนอกเมืองนานะครับหรือต่างประเทศทำการค้าการขาย Import Export Shipping ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เมื่อเกือบ20 ปีที่แล้วนี่ Shipping work มากนะใครที่ทำธุรกิจ Shipping จะรู้เลยว่า มันเป็นธุรกิจที่ หาเงินได้ง่ายมากนะฮะหาเงินได้ง่ายมากจริงๆแต่ทุกวันนี้มันระบบชิปปิ้งมันรู้สึกมันมีการโอนถ่ายเข้าไปในหน่วยงานรัฐเป็นส่วนใหญ่ละ นะฮะฉะนั้นใครที่ทำ import export ใครที่จะไปต่างประเทศใครที่จะไปเที่ยวก็ดีไปทำงานก็ได้ไปเรียนต่อก็ดี ซอบอกเลยว่าปีนี้แหละที่คุณจะต้องไป ถ้าปีนี้คุณไม่ได้ไปนะฮะ บอกได้เลยปี69ปี70นะฮะปี70ไม่ต้องคุย นะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดที่กังวลในเรื่องของปีชงไม่ชงนะฮะซอต้องบอกงี้นิดนึง นี่คือโหราศาสตร์ไทยไม่เกี่ยวกับปีชงครับ นะฮะแล้วซอก็ไปฟังกับ สิงแสพานุวัฒน์มาแล้วนะฮะท่านยืนยันว่าปีชงมันมีแค่ปีเดียวแล้วมีปีฮะอีกปีหนึ่งซึ่งซอคงไม่กล้ากล่าวอ้างมากเพราะว่าซอไม่ได้มีความรู้ด้านนี้อย่างแท้จริงนะครับแต่ขอกล่าวอ้าง อาจารย์ท่านนี้นะครับนะ ส่วนในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยไม่มีคำว่าปีชงฮะซอยังงงอยู่ว่าโหราศาสตร์ไทยเอาปีชงชง 50% ชง 70% ชง 100% เอามาจากไหน งงมากจริงๆนะฮะนักโหราศาสตร์ไทยหลายๆคนเนี่ยกล่าวอ้างคำว่าปีชงเยอะมากนะครับซึ่งจริงๆซอต้องบอกว่ามันเป็นโหราศาสตร์จีน นะครับแล้วท่านอาจารย์ภานุวัฒน์ นะครับสิงแสใหญ่ ของประเทศไทยที่ซึ่งเป็นท่านหนึ่งนะฮะที่ซอเคารพในความรู้ความสามารถและคำทำนายที่แม่นยำทั้งด้านฮวงจุ้ยด้วยนะทั้งด้านฮวงจุ้ยด้วยซึ่งจริงๆแล้วท่านเก่ง เก่งมากๆเลยนะฮะซอก็ต้องยอมรับว่า ท่านยืนยันตามนี้อ่ะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะฮะโหราศาสตร์ไทยกับโหราศาสตร์จีนไม่ต้องถามซอว่าเฮ้ยฉันปีชงจะเป็นยังไงไหมซอดูแค่ตำแหน่งของดวงดาวว่ามันมีผลกระทบด้านดีหรือด้านลบจบครับ ต่อให้เป็นปีชงถ้าดวงดาวคุณส่งเสริมไปในด้านดีนะฮะไม่ว่าทางทักษะ ด้านตีไว ด้านนวาง ด้านจักรราศี และดาวจร ดีทั้งหมด คุณก็คือดวงดี ไม่เกี่ยวกับปีชงไม่ชงอ่ะโอเคไปเรื่องสุดท้ายที่ทุกคนอยากจะฟังแน่นอนปีนี้ชาวราศีเมถุนเป็นปีที่ต้องเร่งจังหวะสำหรับคนโสดทุกท่าน นะฮะก็คงต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะมันมีคำทำนายที่ดูประหลาด นะฮะสำหรับชาวราศีเมถุน คนที่อยู่คือคนที่ใช่คนที่ไม่ใช่จะไม่อยู่ นะฮะเป็นช่วงที่พิสูจน์รักแท้นะครับเป็นช่วงพิสูจน์รักแท้ของปีนี้ นะฮะฉะนั้น ดาวปีมันบอกไว้อย่างนั้น เดี๋ยวจะมีคนมาท้วงซออีกพฤหัสเหยียบเรือนปัตตนิเหยียบเรือนนะฮะแล้วมีกำลังเป็นอุจจาวิราชอย่างที่ซอว่า นะฮะมันจะต้องได้ล่อนการ์ดวิวาสิถูกต้องตามนั้นครับ โลกสีชมพูกำลังรอคุณอยู่แต่ซอต้องบอกงี้นิดนึงนะครับคนที่อยู่คือคนที่ใช่คนที่ไม่ใช่จะไม่อยู่มันเป็นดวงดาวที่ซอต้องบอกว่า มันอยู่ในตำแหน่งของ องศาที่ประหลาดของคำทำนายในทางหลักโหราศาสตร์ไทยจริงๆ นะว่ามันมีดาวดวงหนึ่งที่บอกไว้ว่า ถ้าคุณจะแต่ง นะฮะ ต้องได้ฤกษ์งามยามดีจริงๆ ต้องบอกเลยนะปีนี้ถ้าคุณจะแต่งนะฮะโดยเฉพาะ ครึ่งปีแรกในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสเหยียบเรือนนะฮะดาวพฤหัสเหยียบเรือนเมถุน หมายความว่า ถ้าเขาบอกว่าคุณต้องแห่ขันหมากกันตอนตีสองสวมแหวนกันตอนตีสองครึ่งก็ตามนั้นครับส่วนคุณจะไปจัดงานเลี้ยงตอนวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เพื่อให้แขกเกลือมาเย็นเยอะๆง่ายๆก็เรื่องของคุณ แต่อยู่ที่ฤกษ์สวมแหวนฤกษ์สู่ขอนะฮะฉะนั้นเรื่องฤกษ์นะฮะซอก็คงออกตัวอีกนะครับว่าซอไม่ได้เก่ง หรืออาจจะมีความรู้น้อยนิดนะครับคงไม่ได้กล้ากล่าวอ้าง ฉะนั้นก็คงอาจจะต้องปรึกษาหมอดูท่านอื่น นะครับถ้าท่านใดที่จะต้องแต่งงานในปีนี้ตลอดทั้งปีนะฮะในปี69หรือ โดยเฉพาะในช่วง มกราถึงวันที่30พฤษภาคมเนี่ยรุนแรงหน่อย นะฮะรุนแรงหน่อย ในความหมายของดวงดาวนั้นนะครับมันบอกว่า มันเหมือนลักษณะมีโอกาสที่จะไปเร็วมาเร็วเค็มเร็วหรือนะต้องใช้อย่างเงี้ยหรือบางคนนะฮะ คบกันมาหลายปีดีดักบทจะเลิกกันเฉยๆแล้วไปเจอคนที่ถูกใจกว่าบอกได้เลยนะ ฮะคุณเคยเห็นไหมที่ดาราก็บอกโอ๊ยอาถรรพ์7 ปีอะนะฮะนี่คือการเดินของดวงดาวนะฮะอาถรรพ์7 ปีเนี่ยมันคือการเดินของดวงดาว ฉะนั้นรอบนี้ชาวราศีเมถุนก็คงโดนอาถรรพ์นั้นแล้วครับ บอกได้เลยนะปีนี้ บางทีนะฮะโอ้รักกับคนนี้คบมาตั้งแต่รั้วมหาลัยทำงานด้วยกันก่อร่างสร้างตัวกำลังจะแต่งงานละไปเจอคนที่ถูกใจกว่าก็มีครับฉะนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนจบครับในเรื่องของปีไปดูในเรื่องของเดือนนี้กันดีกว่าเดือนนี้ดาวเจ้าเรือนของชาวราศีเมถุนนั้นเดินไม่ดีนะครับแต่ในความไม่ดีก็แอบมีความโชคดีอยู่บ้างเล็กน้อยด้วยความมันเป็น ปริวัติเกษตรฉะนั้นในความเป็นปริวัติเกษตรมันก็แอบดีแต่อย่างไรเสียมันอยู่ในภพภูมิที่ไม่ดีและไปอยู่กับดวงดาวที่เขาเรียกว่าดาวคู่วิวาทะ นะฉะนั้นพอมันไปอยู่ในเรื่องของการคู่วิวาทะชาวราศีเมถุนต้องระมัดระวังนะครับเดือนมกราคมนี้ การใช้คำพูดคำจาใดๆต้องระมัดระวังและสงวนคำพูดมากๆ จะพูดจาแบบ แบบเอาสะใจตัวเองหรือแบบพูดแบบลืมคิดไปว่าคนอื่นเขาฟังแล้วเขาจะรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยไม่ได้อะนะฮะบางทีคนฟังนี่มันจุกไปเลยอะมันจุกไปเลยฉะนั้นชาวราศีเมถุนจะต้องพึงระมัดระวังคำพูดเพราะมันมีดาวคู่วิวาทะ ซึ่งอาจจะทะเลาะกับใครก็ได้ทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับเพื่อนนะฮะทะเลาะกับคนในครอบครัวนะครับ ซึ่งคนในครอบครัวนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้สูงด้วยนะต้องบอกงี้นะบางทีแบบโทษทีนะทะเลาะกับพ่อกับแม่ทะเลาะกับลูกกับเต้าอะไรเงี้ยมันจะเป็นฟิลนั้น นะหรือบางที มันตอบยากอ่ะนะบางทีทะเลาะกับลูกบางทีทะเลาะกับพ่ออย่างเงี้ยมันงอนกันหรือบางทีทะเลาะพี่น้องทะเลาะกันอะไรเงี้ย ฉะนั้นบางทีคำพูดคำจาสงวนไว้นิดนึงดีกว่า นะฮะสิ่งไหนไม่ควรพูดก็ช่างหัวมันปล่อยให้มันเลยผ่านไป นะครับรวมไปถึงนะครับก็คงอาจจะต้องบอกว่ามันมีดวงดาวอีกดวงดาวหนึ่งที่แอบ เป็นกังวลในเรื่องของของเข้าปากแล้วกันของเข้าปากแล้วมันจะมีผลกับด้านสุขภาพกับชาวราศีเมถุน เช่นกินเข้าไปแล้วผิดสำแดงไหมเช่นคนที่มีภูมิแพ้อยู่แล้วเนาะหรือแพ้กุ้งแพ้ปลาแพ้ เห็ดแพ้ถั่วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเป็นโรคของเขาอ่ะก็ต้องยิ่งต้องระมัดระวัง นะครับดูแลสุขภาพตัวเองหรือบางที ของมันไม่ได้ปรุงสุกอ่ะของมันค้างคืนของมันเน่ามันบูดหรือแม้แต่ร้านอาหารนี่เรากินประจำอ่ะไปกินรอบนี้กับท้องเสียนะครับต่อให้เขย่าก๋วยเตี๋ยวมาบอกอุ้ยเขย่าก๋วยเตี๋ยวแต่หมูเขา อยู่ในตู้เย็นอยู่ในตู้แช่มา 2-3 วันแล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเน่าจะอาจจะบูดได้ฉะนั้นก็ดูนิดนึงอะไรที่ผิดกลิ่นผิดรสนะก็ ทิ้งไปเถอะนะครับดูแลสุขภาพตัวเองในเรื่องของการรับประทาน อ่ะไปดูเรื่องอีกเรื่องนึงนะครับซึ่งอาจจะก็กีนี้เกิดไปแล้วในเรื่องของดาวคู่วิวาทะมันอาจจะกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างซึ่งเป็นไปได้ไหมที่คุณจะไปเจอมนุษย์ป้า บอกได้เลยนะฮะคุณอาจจะเจอมนุษย์ป้า นะแล้วก็ ช็อกเลยอ่ะนะฮะเจอมนุษย์ป้าเข้าไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้หรืออาจจะทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียน ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเป็นไปได้คือมันเป็นดวงดาวเขาเรียกว่าคนรอบข้างแล้วกันคนรอบข้างหรือคนข้างบ้าน เนี่ยถ้าคนข้างบ้านหนักใจนะต้องบอกงี้นิดนึงเดือนนี้ต้องเก็บปากหน่อยเดี๋ยวทะเลาะกันไปแล้วมองหน้ากันไม่ติดเลยนะฮะฉะนั้นไอ้คนข้างบ้านได้ไหมได้ด้วย นะครับได้ด้วยฉะนั้น ตรงนี้ต้องระมัดระวัง อ่ะไปดูเรื่องเงินเรื่องทองนะครับซึ่งเดือนนี้อาจจะพูดเรื่องอื่นน้อยหน่อยเพราะว่าเราพูดภาพใหญ่เป็นหลัก ในเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยดวงดาวนะครับไม่ได้ดูเด่นแล้วก็ไม่ได้ดูแย่ นะฉะนั้นไหวไหมไหวฮะนะในเรื่องเงินเรื่องทองไหวแน่นอนทั้งที่ว่าดาวเจ้าเรือนตนอยู่ในทุตสถานนะก็เป็นเหตุและเป็นผลที่ยังพอไหวกับดวงชะตา ฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับก็ยังมีดาวศุภเคราะห์ให้น้ำหนักแก่คุณแก่ชะตา ถ้าจะหมดเปลืองหมดเปลืองเรื่องเงินทองนะครับซอก็คงมองว่า หมดเปลืองกับด้านสุขภาพเช่นอาจจะไปซื้ออาหารเสริมมาไหมนะครับหรือแบบคุณผู้หญิงทั้งหลายเนาะอาจจะไปซื้อครีมประทิงผิวหรือไปทำสปาไปนวดหน้าไป ทรีทเมนต์นะฮะก็เป็นไปได้ ก็อาจจะหมดกับความสวยความงามหรือบางคนอาจจะหมดกับเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ย ก็มัน ว่าไม่ได้เนาะนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองถือว่าพอไหวแต่เด่นไหมมันไม่ได้เด่นขนาดนั้นแต่มันดีนะมันดีเพราะว่ามันมีดาวพฤหัสช่วยอยู่ แล้วก็ดาวการเงินก็ยังอยู่ในองศาที่น่าสนใจ นะครับคงใช้คำว่าสมมาพาควรกับรายได้ที่พึงมีพึงได้ เช่นถ้าช่วงนี้มีโอไหมมีเงินเอ็กต้งเอ็กต้าหรือมีรายได้พิเศษอะไรไหมหรือแบบโอ๊ย โบนัสเพิ่งออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้นะ ในตรงส่วนของดาวการงานก็บอกแล้วว่าดาวการงานนั้นเหยียบเรือนในชะตาฉะนั้นชาวราศีเมถุนท่านใดที่จะมองในเรื่องของการเติบโตมองในเรื่องของความสำเร็จใจเย็นอีกนิดนึงนะครับเดือนมกรายังไม่ได้โดดเด่น ต้องบอกงี้นิดนึงโดยเฉพาะระบบราชการนะซอไปมองแถวมีนาเมษา ต้องบอกงี้เลยถ้าเป็นระบบราชการนะฉะนั้นใครที่จะทำเรื่องโยกย้ายรอไปตอนนั้นดีกว่านะฮะจะได้ที่ดีด้วยนะจะได้ที่แบบโหที่ทำงานที่แบบ อุ่นอกอุ่นใจอ่ะเขาอ้าแขนรับวัฒนธรรมองค์กรดีหัวหน้าเลิศใจสปอร์ตนะฮะรักลูกน้องอะไรเงี้ยจะได้แบบนั้น นะหรือหลายๆคนอาจจะบอกว่าอยากจะโยกย้ายอยากจะไปนู่นมานี่อะไรเงี้ยใจเย็นนะฮะคำทำนายที่ดีในเรื่องนี้จะเกิดขึ้นแต่ซอบอกแล้วว่าสิ่งที่ซอให้ไม่ได้ตลอดปีนี้คือ โคตรเหนื่อย แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพ นะฮะฉะนั้นการทำงานหนักการโหมงานหนักมันเป็นผลดีกับทุกคนมันจะสร้างผลงานให้กับตัวเองทำให้หัวหน้าประทับใจทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเขาเมตตาเรา นะแต่มันก็ต้องดูแลสุขภาพเราด้วย นะครับงานอาจจะโหแบบพูดง่ายๆพะเนินเทิงทึก นะฮะซอบอกได้เลยปีนี้ซอสงสารชาวราศีเมถุนจับจิตจับใจเลยบอกได้คำเดียวจริงๆนะจับจิตจับใจเลยว่าเมถุนนี่จะ หัวฟูกันแค่ไหนนะไปเซ็ตผมมาซะอย่างดีนะฮะไปหนีบผมยืดผมมาซะอย่างดีนะ บอกได้เลยหัวฟูนะอ่ะฉะนั้นเรื่องของการงานก็ถือว่านอกจากความเหนื่อยนอกจากความสุขภาพและซ้อมมันคงไม่ห่วง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างดาวพฤหัสนั้นจะให้คุณกับชาวราศีเมถุน นะในทุกๆมิติไม่ว่าคุณจะทำงานด้านหนึ่งด้านใดนะครับแต่ก็อย่างที่ซอบอกใครทำงานด้านการตลาดด้านการ สื่อสารมวลชนนะด้านคมนาคมนะครับหรือด้านที่เกี่ยวข้องกับ ไอทีอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือแม้แต่ทำงานฝ่ายบุคคลฝ่ายเอกสารก็ถือว่าเลิศหมดนะ อ่ะไปดูเรื่องของความรักนะครับก็เกริ่นไปแล้วในดวงปี ว่าจริงๆดวงปีนะครับ ชาวราศีเมถุนเนี่ย มันมีคำทำนายที่แปลกประหลาดถ้าแต่งแต่งเลยถ้าเลิกเลิกเลยนะฉะนั้นคำทำนายนี้จริงๆในเดือนมกราคมเนี่ยซ้อไม่ได้ให้น้ำหนักเยอะ ฉะนั้นใครที่ล่อนการ์ดวิวาห์ในเดือนมกราคมก็ยินดีด้วยนะครับคำทำนายนี้จะอ่อนกำลังนิดนึงต้องบอกงี้นะอ่อนกำลังนิดนึงไม่ใช่บอกไม่มีผลนะมีผลแต่อ่อนกำลังนิดนึงฉะนั้นในความอ่อนกำลังนิดนึงของมันเนี่ย มันก็จะเป็นเหตุและเป็นผลนะครับที่ทำให้ชาว ราศีเมถุนเนี่ย นะครับมีโอกาสที่จะล่อนการ์ดวิวาห์ได้ นะครับฤกษ์ยามก็อาจจะไม่ได้เข้มงวดมากนะคำทำนายนี้จะเกิดขึ้นจากเดือน กุมภาเป็นต้นไปฉะนั้นเดือนมกราคมใครจะล่อนการ์ดวิวาห์ใครจะมีโลกสีชมพูใครจะเดินในทุ่งลาเวนเดอร์ยินดีด้วยครับกับทุกผู้ทุกนามใครที่โสดอยู่ใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆคุณมีเวลาจากเดือนมกราคมนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมบอกได้เลยนะฮะเจอกันปิ๊งเลยอะไรเงี้ยบอกได้เลยนะฮะรอบนี้จริงของจริงครับตัวจริงมาแล้วนะครับตัวจริงมาแล้วส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วแล้วตัวจริงมาดันโผล่ก็จะเป็นตามที่คำทำนายซ้อว่าก็คือ อาจจะมีการ move จากคนเก่าแล้วไปเจอคนใหม่แล้วแบบ มาแบบ perfect นะบอกได้เลยนะครับปีนี้มาแบบ perfect นั่นคือทั้งหมดขอให้โชคดี